มาสวัสดีครับทุกคน มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการตกปลาช่อนนะวันนี้ออกมาแต่เช้าแล้วครับช่วง หกโมงครึ่งนะวันนี้เดี๋ยวจะมาลุย ปลาช่อนหมายนากันเป็นนาเดิมนะครับที่เราเคยมาตกนะ นะครับเป็นนาเดิมนะเดี๋ยวเดินไปข้างในก่อนเลยเพราะว่า ข้างในน่าลุ้นกว่านะครับโอเคไป ไปลุยกัน ที่ใส่แว่นนี่ไม่ใช่อะไรนะครับเพิ่งตื่นตายังบวมอยู่เลย <laughs> ขอใส่แว่นหน่อยครับไม่งั้นเดี๋ยว ตาออกมาดูไม่ได้นะ โอเคไปเดี๋ยวไปลุยกันวันนี้ ที่จะใช้ในทริปนี้เป็นนี่เลยนะ Sonic สามจุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะ Full Body สีดำครับ เดี๋ยว สีดำเอาเป็น Full Body ดีกว่า สีขาวหมดเลยนะครับปกติผมใช้สีขาวดีนะ ผมชอบผมชอบใช้สีขาวครับ อ่ะ เดี๋ยวต้องจัดมาใหม่แล้วนะ ใช้ดีจัดครับผมปานานะ ปานาได้ผลดีจัดตัวเบ็ดนี่ก็เป็นตัวเบ็ดที่ เขาแถมมานะครับ เขาแถมมากับ ตัวเหยื่อเลยนะ ก็เห็นเขาว่าตัวเบ็ดตัวนี้แพงมากนะ ตัวละสามสิบกว่าบาทเลยนะครับตัวเบ็ดตัวเดียวนะ วัดติดค่อนข้างง่ายครับตัวเบ็ดมันเป็นตัวเบ็ดท้องกว้างนะ มันจะวัดปลาติดง่ายกว่าเบ็ดท้องแคบแล้วรับเหยื่อแบบอย่างเงี้ยครับ เหยื่อเล็กๆเนี่ย แต่ก็แล้วแต่นะนะที่ถนัดนะครับแล้วแต่นะแล้วแต่ที่จะ ที่เราถนัด ก็ว่ากันไปครับเขามีมาให้เราใช้แล้วก็ใช้ไปนะ แถมมากับตัวเหยื่อ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นคันกอซ่านะเวทสิบสอง ยี่สิบนะครับเวทหนักหน่อยนะ แล้วก็รอกเป็นคอกต้าคอนเควสปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับ สายเป็น พี อี หนึ่งจุดห้า นะน่าจะเป็น พี อี หนึ่งจุดห้า ของแบสกิตครับ ผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะ แต่น่าจะใช่ ยังไงทุกคน
ยังไงทุกคน
ดูนะ <laughs> หลุดไหมเนี่ย หลุดเหรอ โอ้โห อะไรของผมวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ทุกคน โอ้โหมือนิ่มจัดเลยวันนี้ เนี่ยปลาช่อนนะ ช่อนทั้งนั้นนะ มันไม่เอาอ่ะ ไม่สนใจเหยื่อนะ ลองให้มันช้าๆหน่อย เรียบร้อย เรียบร้อย คือให้มันช้าๆหน่อยเพื่อให้มันสนใจให้มันเอาครับ ปลาช่อนเยอะทุกคนไซส์เนี้ย กัดไม่ค่อยติดไอ้ห่า กัดไม่ค่อยติดทุกคน กัดปั๊มนับนับนับยังไงก็ไม่รู้ แต่ไซส์ไม่โตนะครับ อ่าเนี่ยส่วนมากก็เป็นไซส์นี้แหละ แต่กัดไม่ค่อยติดกัดน้ำๆแนบๆทุกคนเนี่ยเนี่ยมีตัวเห็นไหม เยอะตรงเนี้ย สับหลุดสับหลุดหลายทีแล้วครับ ไป เนี่ยครับทุกคนข้อดีของการเล่น jerkbait นะ ข้อดีของการเล่น jerkbait ที่เราไม่ได้เล่นกบยางที่ผมไม่ค่อยชอบเล่นกบยางครับเนี่ย jerkbait อย่างเงี้ย ในกรณีแบบเนี้ย เห็นไหมว่ามัน มันมีตัวอยู่เราเห็นมาแล้วแต่เรารู้ว่ามันมันแบบ มันจำเหยื่อได้อะมันไม่ยอมกัดนะเราก็ เล่นเหยื่อมันช้าลงให้มันเจอใต้น้ำครับให้มันจึ๊ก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 ใต้น้ำไม้เดียวมันกัดเลยนะ เรียบร้อย เรียบร้อย เห็นไหมครับคือเนี้ยข้อดีของของการเล่น jerkbait เล่นเหยื่อยางพวกนี้ครับมันสามารถ เปลี่ยน act ได้เลย โดยที่ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเหยื่อครับ เจอให้มันช้าลงหรือว่า กอให้มันเร็วขึ้นอะไรเงี้ยมันมันสามารถทำได้เลย แต่อย่างพวกกบยางอ่ะ มันกบยางอ่ะกบยางมัน มันก็ดีครับมันก็ของตายปลาช่อนนั่นแหละแต่บางทีถ้าไปเจอหมายเขี้ยวๆอย่างเงี้ยหมายแบบเนี้ย คนเขาเล่นกบยางกันเยอะแล้วอย่างเงี้ยเราไปเล่นกบยาง เปอร์เซ็นต์ที่เราจะ ได้ตัวมันก็น้อยทุกคนมันอาจจะได้แหละมันอาจจะแบบทีเผลอนะ มันอาจจะกัด แต่ก็แบบ คือมันก็จำได้แล้ว <laughs> ทุกคนนึกออกไหมคือมันจำได้แล้วแล้วมันเห็นแค่แบบทีสองทีมันก็ไม่เอาแล้วมันก็รู้แล้วว่าอันนี้อันตรายแต่อย่าง jerkbait เนี่ย มันกัดเราผิดหรืออะไรเงี้ย แล้วคนเล่นน้อยทุกคนคน คนยังไม่ค่อยเล่น jerkbait กันยังยังยังไม่ศรัทธาว่างั้นดีกว่ายังไม่ค่อยศรัทธาเรื่อง jerkbait แต่ผมเองก็ศรัทธาเต็มที่ครับ ตั้งแต่ตัวใหญ่แล้ว ตั้งแต่ของไทยสตรีทของน้าตุ้มครับตั้งแต่ปลาลั่นอ่ะ แล้วพอพิมพ์เนี่ยออกมาของพี่แจ็คเนี่ยครับ น้ำหนักมันดีมันไม่ต้องใส่เนวไง มันไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วมันใช้ได้เลย ก็เลยเล่นตั้งแต่ตัว สามจุดห้า นะตั้งแต่ปีที่แล้วผมก็เล่นอยู่ประจำนะครับ พอมาตัวนี้เขาออกสาม สามนิ้วมาเนี่ยโอ้โห เข้าทางเลยทุกคนมัน มันคืองานปลาช่อนตรงตัวเลยทั้ง full body ทั้ง jerkbait ผมชอบ jerkbait มากๆผมว่ามันเก็บปลาเขี้ยวได้ ได้เนียนดี อย่างเงี้ยผมวัดแล้ววัดอีกกับวัดหลุดน่ะ มันก็ยังกัดเลย นี่ทุกคนความแตกต่างนะครับโซนิก โซนิกสามนิ้วกับ สามจุดห้า นิ้วนะครับนี่นะความแตกต่างนะ ความใหญ่นะครับตัวนี้มันแบบเหมาะกับปลาน้ำมากๆนะกัดแล้วก็แบบลดคันวัดง่ายๆครับ ส่วนตัวนี้จะใหญ่หน่อยแต่เดิมที่ผมก็ใช้ตัวนี้อยู่นะ ก็กัดติดเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะติดยากหน่อยแต่ตัวนี้ action จะรุนแรงกว่า โอเคผมใช้ตัวเล็กกัน ปลาตัวไม่ใหญ่ถ้าปลาตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่อะเหมาะตีไกลแล้วก็เจอแรงครับ ปลาไซส์ดีๆหน่อยนะ โดนแน่นอน ทุกคนหมายมันสวยมากนะ แต่ปลามัน ปลามันระแวงทุกคนมันน่าจะจับคู่กันอยู่นะ จับคู่แบบเตรียมจะมีคอกอะครับ ก็เดี๋ยวถ้าตรงเนี้ยไม่ได้ตัวก็ เดี๋ยวต้องกลับไปตีข้างนอกครับ มีอาการมีอาการ มีอาการ มีอาการทุกคน โดนไม้เนี้ย อ่ะเงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ <laughs> เอาจนได้ทุกคน ตัวเล็กนิดเดียวนะดู ตัวกระติ๊ดเดียวครับ ฮะตัวนี้ jerkbait นะครับ ยั่วจนกัดนะตอนแรกไม่ยอมกัดครับ โอ้โหตัวตัวนี้เดียวโลเล็กไปดิ เกือบมีเพื่อนแล้วเจ้าอะ เขาเรียกไม่ยอมกัดครับพอยั่วไปยั่วมากัดครับตามมากัดเฉย มีอาการอยู่ครับแต่ว่าตัวมันเล็กไงแล้วมันก็แบบ มันระแวงทุกคนมันไม่เอาง่ายๆว่ะ นะ ดูอาการปลาจิบมันนะแล้วก็ตีจี้จี้จี้มันครับ แต่ถ้ามันเอานะเราก็ย้ำย้ำมันถ้ามันกัดไม่โดนครับ ค่อยๆไล่ตีไปทุกคนค่อยๆ เจอไปนะเดี๋ยวก็เจอตัว ตรงนี้เหมือนมีตัวขยับนะ บอกแล้วผมเป็นตัวขยับทุกคน เป็นตัวขยับจึ๊ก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 อยู่นะตรงนี้นะ นะ เสร็จแล้วครับ ถ้าอย่างเงี้ยเจอกันนะผมตื้อตื้อตื้อหน่อยถ้ามีตัวจิบก็ รอดูมันขยับมีอาการแล้วก็ย้ำๆมันหน่อยนะครับเรียบร้อยนะโดนเลยนะเป็นผลงานนะกับ Sonic Jerkbait ครับสามนิ้วนะ เด็ดๆเลยวันนี้ ไปเก็บเรียบ ทุกคนยังใช้ได้ต่อนะครับหางจะขาดไปแล้วนะหน่อยนะนะแต่ว่าหางมันยังอยู่ถ้าอย่างเงี้ยก็ยังใช้ได้ครับ หางมันยัง สามารถทำให้เหยื่อมันเจิกได้อยู่นะ ตีกวาดไปก่อนนะ ตีไปเดี๋ยวมีตัวขยับใส่นะ เดี๋ยวมีตัวมันขยับใส่เองทุกคน มีตัวมันขยับใส่เองนะ มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ มีตัวมันขยับใส่เอง มาแล้วทุกคนนี่นะครับ กับปลาช่อนไซส์สวยนะประมาณสักสามขีดนะครับตัวนี้นะปลาช่อนนานะ เออไล่ตีเลาะไปครับไปด้านในอ่ะไปด้านในนู้นนะตรงหมายแหนมัน กัดยากจิบให้เห็นก็ไม่กัดครับพอมาตรงเนี้ยเออตรงเนี้ยพอมีตัวกัดอยู่เพราะเมื่อเช้าเราโดนไปสี่ห้าทีนะวัดวัดพลาดไปหลายตัวครับตรงนี้นะก็เลยเดินย้อนกลับมาตีละเอียดละเอียดดูเนี่ยครับ เดินย้อนตีละเอียดละเอียดไล่ไปกว่าจะถึงรถก็ก็น่าจะ น่าจะพอมีแต้มให้นะนะดูเพิ่มนะครับ โอเค อ่ะ ให้สามขีดสวยๆเลย กับปลาช่อนนาครับผม Sonic Jerkbait สามนิ้วนะ เด็ดๆเลย มีอาการทุกคน นี่ ว่าแล้วตรงนั้นเหมือนมีอาการทุกคน เหมือนมีอาการของปลานะ มาอีกตัวครับมาอีกแต้มนะ นี่ กับ Sonic Jerkbait ทุกคน นี่ครับกับ Sonic Jerkbait นะนี่ไซส์สวยๆเลย กับปลาช่อนนาครับไซส์ประมาณสักสองสามขีดนะ อ่ะเด็ดๆครับผมไซส์นี้ โอเค อื้อหือกัดผิดทุกคน กัดผิดกัดผิด กัดผิดกัดผิด <laughs> อะไรวะ เนี่ยปลาทางเนี้ยมันมีตัวแต่มันเขี้ยวทุกคนเห็นไหม เนี่ยส่งแป๊บหนึ่งแม่งยัง คือถ้ามันกัดแบบเต็มๆมันอมเต็มๆมันเรียบร้อยไปแล้วเข้าเข้าคอไปแล้วทุกคนโอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะกับการตกปลานานานี้นะ โอ้โหปลาเยอะมากทุกคนปลาโคตรเยอะ คือแบบกัดแบบ ผมวัดไม่โดนเยอะมากนะแล้วก็ปลามันระแวงไงบางทีมันกัดหางอย่างเงี้ยวัดพลาดไปหลายตัวมากครับ นะแต่ปลานาเนี้ยเยอะมากได้มาอยู่สี่แต้มครับปล่อยไปอยู่สองตัวนะ ก็ถือว่าโอเคถือว่ามันได้ได้สนุกนะครับกับงาน jerkbait Sonic jerkbait แบบนี้นะนี่ ทุกคนมันสุดยอดเลยนะเก็บปลาเคี้ยวๆได้แบบ สุดยอดมากกันแน่ใน Sonic jerkbait แนะนำนะครับสำหรับปลาเขี้ยวนี่โดนแน่นอน แต่ก็ ต้องหาจังหวะส่งจังหวะวัดให้ดีนะครับ บางทีแบบ ปลาแต่ละที่กินไม่เหมือนกันบางทีก็กัดปุ๊บวัดได้เลย แต่ส่วนมากจะกัดแล้ววัดได้เลยนะครับ ส่วนมากนะถ้าไม่เคี่ยวจริงๆอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่เคี่ยวจัดกัดหางนิดเดียวอ่ะโอ้โหโคตรแสบเลย <laughs> โอเคไงก็ต้องขอบคุณนะนะครับที่รับชมจนจบนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวมาลุยกันใหม่คลิปหน้านะ